ครับสวัสดีครับทุกท่าน ผมนายแพทย์กิตติรัตนสมบัติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นครศรีธรรมราชนะครับก็ในโอกาส วันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับผมก็ขออาราธนาและขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมีความเจริญสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วยหวังสิ่งใดก็ให้ได้ตามที่หวัง และก็สิ่งที่สำคัญนะครับในการฉลองเทศกาลสงกรานต์นี้ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางเท่าที่จำเป็นแล้วก็ระมัดระวังตรวจสอบความเรียบร้อยของรถตั้งแต่ก่อนเดินทางแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ถ้าดื่มก็ไม่ควรจะขับนะครับและในที่คนแน่นที่คนเยอะๆก็ควรจะหลีกเลี่ยงก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุข มีความปลอดภัย แล้วก็เล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ